คิดแบบคนรุ่นใหม่อะเนาะเราอยากมีการพัฒนาธุรกิจของเราให้มันต่อยอดไปเรื่อยๆ สร้างตัวเลือกให้ลูกค้ามากขึ้น กระเช้าผลไม้ ผลไม้ไหว้ ผลไม้จัดเบรกจัดประชุม จุดเด่นของร้านเลยก็คือ เราจะคัดผลไม้ที่มีคุณภาพมากที่สุด เวลาคุณปอกเนี่ยต้องให้ชิม ถ้าเกิดลูกค้าซื้อผลไม้เป็นกิโล ทางร้านเรายินดีบริการเคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผลไม้เราเนี่ยจะซื้อทุกวันที่เดียวเลยตลาดสี่มุมเมือง ได้ผลไม้สดใหม่ในทุกๆวัน ได้เรทราคาส่งสามารถไปทำกำไรต่อได้เลย ที่สำคัญคือเราสามารถเคลมได้ครบจบในที่เดียวเลย มาขายได้เลยครับ สามารถเป็นไอเดียให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจจะนำไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้ เคยพีคสุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท น่าจะเกินครึ่งตันไปแล้วกำไรถ้าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมชื่อโค้กนะครับ เป็นเจ้าของร้านผลไม้สดคุณโจครับผม ก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานออฟฟิศ จุดเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจผลไม้ก็คือก่อนหน้านี้คุณแม่ทำตรงนี้อยู่ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือคุณยายล้มป่วย แล้วคุณแม่เนี่ยจะต้องไปดูแลคุณยาย ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบให้ที่ว่าจะไม่มีคนมาดูแลร้านต่อ ก็เลยตัดสินใจว่าต้องมาสานต่อธุรกิจของคุณแม่ เพราะคุณแม่เขาทำมาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราได้เข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ เริ่มต้นก่อนหน้านี้คุณแม่ก็คือขายเป็นผลไม้กิโล ถ้าเกิดพร้อมทานก็จะมีเป็นแบบนิดๆหน่อยๆ ก็คือปอกใส่ถุง พอมันมาเป็นช่วงโควิดเสร็จปุ๊บ พอเราทำผลไม้ที่แบบว่าจัดส่งตาม Delivery แล้วอะการที่เราจะมาเอาใส่ถุงอะเราก็มีความรู้สึกว่าการขนส่งมันจะไม่สะดวก ก็เลยเอาเป็นกล่องปิดฝา บวกกับช่วงนั้นน่ะ Delivery แพลตฟอร์มต่างๆ มันเริ่มเข้ามาพอดี เป็นจังหวะที่แบบพอเหมาะกัน ผลไม้เราเนี่ยจะซื้อทุกวัน เราจะไปตลาดกันเองทุกวันเลยครับ ที่เดียวเลยตลาดสี่มุมเมือง มันง่ายสะดวกจบในที่เดียวกันเลย ก็คือเราไม่ต้องเดินไกล เราแค่เดินไปสั่งตามร้านอะไรเงี้ยไปออเดอร์ตามร้านปุ๊บก็คือมีพนักงานบริการส่งถึงรถเลย สะดวกมากครึ่งชั่วโมงครึ่งได้ครบหมดทุกอย่าง พร้อมที่จะมาขายได้เลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปที่ตลาดสี่มุมเมือง แล้วก็ส่วนเรื่องเทคนิคการซื้อผลไม้เป็นยังไง ติดตามได้ที่นั่นเลยครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีสามนะครับผมเราอยู่กันที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับเป็นตลาดผลไม้ที่เรามาซื้อกันเป็นประจำทุกวันนะครับผมมีตัวเลือกค่อนข้างมากครับร้านค้าหลากหลาย ซื้อจบได้ในที่นี่ที่เดียวได้เลยครับร้านแรกที่เราจะไปกันเลยนะครับก็คือร้านเฮียเล้งผลไม้นอกครับผมเบื้องต้นเลยก็คือดูความสวยงามก่อน ดูว่ามันมีตำหนิมีรอยช้ำมีแผลตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญก็จะดูตรงขั้วมันนะครับสังเกตได้ว่านี่ค่อนข้างสดก้านยังเขียวอยู่แล้วก็ใหญ่ที่สำคัญคือร้านนี้เขาสามารถเคลมได้ร้านนี้จะเป็นแก้วมังกรครับผมสำหรับเราก็คือจะเอาเป็นไซส์ใหญ่เป็นเบอร์ใหญ่เลยนะครับผมก็คือดูที่ความสดแล้วก็ก้านสวยสีแดงลูกใหญ่ สำหรับร้านต่อไปนะครับก็คือจะเป็นร้านมะพร้าวน้ำหอมสำหรับไซส์ที่เราจะเลือกซื้อในวันนี้นะครับก็จะเป็นไซส์จัมโบ้พิเศษได้น้ำเยอะลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือชอบแบบพอเห็นลูกใหญ่ก็คือมันว้าวอ่ะดึงดูดดึงดูดได้ rate ราคาส่งสามารถไปทำกำไรต่อได้เลยสำหรับร้านต่อไปที่เรามาก็คือร้านเพชรสมุทรวันนี้เราจะมาดูฝรั่งไส้แดงแล้วก็ฝรั่งกิมจูอันนี้จะเป็นฝรั่งไส้แดงเนาะเป็นที่นิยมของคุณลูกค้ารสชาติมันจะมีความหวานเป็นพิเศษมันมีรสชาติเป็นคล้ายๆกลิ่นของกุหลาบหน่อยๆกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์ของหวานแล้วก็ที่เดียวเลยตลาดสี่มุมเมืองสำหรับร้านนี้จะเป็นร้านบรรจุภัณฑ์ที่เรามาซื้อกันเป็นประจำทุกวันจะมีเป็นพวกกล่องที่สำหรับไว้ใส่ผลไม้ครับผมไม้จิ้มแล้วก็พวกเครื่องปรุงเครื่องเคียงไว้จิ้มผลไม้นอกจากพวกบรรจุภัณฑ์แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์สำหรับในการทำผลไม้ต่างๆก็คือเราจะซื้อที่นี่หมดเลย ทุนต่อการซื้อครั้งหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน บาทกำไรถ้าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอย่างธุรกิจที่จะเริ่มต้นอ่ะจริงๆก็ไม่น่าจะใช้เยอะมากหลักๆก็คือจะใช้แค่ผลไม้บางตัวที่คนนิยมกินกันก่อนพวกฝรั่งแอปเปิ้ลมะม่วงแบบว่าค่อยๆเริ่มจากทีละเล็กทีละน้อยก่อนก็ได้ หลักๆก็คือผลไม้ผลไม้ก็จะมีเป็นผลไม้ไทยผลไม้นอกผลไม้ไทยก็จะเป็นพวกฝรั่งแก้วมังกรมะม่วงชมพู่พวกนี้ครับผมส่วนผลไม้นอกเราก็จะเป็นพวกแอปเปิลสาลี่องุ่นแล้วก็จะเป็นพวกส้มแมนดารินส้มไต้หวันก็จะมีเป็นของหวานด้วยเราจะขายให้หมดวันต่อวันเราจะไม่ให้ผลไม้เราเหลือค้างคืนเพื่อที่จะแบบว่าได้ผลไม้สดใหม่ในทุกๆวันจุดเด่นของร้านเลยก็คือก็คือเราพยายามสร้างตัวเลือกให้ลูกค้ามากขึ้นกระเช้าผลไม้ผลไม้ไหว้ผลไม้จัดเบรกจัดประชุมเราจะคัดผลไม้ที่มีคุณภาพมากที่สุดส่งต่อให้ลูกค้าเรื่องของรสชาติผลไม้เนี่ยเราจะกำชับกับเด็กที่ร้านเราเสมอว่าเวลาคุณปอกเนี่ยต้องให้ชิมตัวเราเองเราก็ชิมว่าผลไม้แต่ละชิ้นมันเป็นรสชาติยังไงมันมันผ่านไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดลูกค้าซื้อผลไม้เป็นกิโลซื้อไปแล้วผ่าออกไปแล้วปุ๊บมีตำหนิหรือว่ามันเสียทางร้านเรายินดีบริการเคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือกลับมาซื้อกับเราเพราะเราให้ใจลูกค้าไปลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าประจำที่กลับมาหาเราเคยพีคสุดช่วงยอดขายประมาณ สามหมื่น บาทแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาเลยก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถ้ายอดขายต่อวันนี้ก็คือน่าจะเกินครึ่งตันไปแล้วสำหรับปริมาณผลไม้ผลไม้ชนิดที่เราปอกเข้าตู้ครับก่อนที่เราจะบรรจุใส่แพคเกจจิ้งก็คือเราจะล้างน้ำเกลือก่อนแล้วพอปอกเสร็จปุ๊บเราก็ใส่แช่ไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะเอามาสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาใส่กล่องมันก็จะชะลอการคล้ำของผลไม้ได้คือตรงนี้เราเอามารวมกันเราก็สามารถกะปริมาณหยิบใส่ตรงนี้ได้เลยเลือกสีดูสีสวยๆอะไรเงี้ยครับแค่นี้ก็เพิ่มมูลค่าได้แล้วครับผมสามารถเป็นไอเดียให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจจะนำไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้ คิดว่าน่าจะต้องมีสถานที่ก่อนเนาะทำเล ถ้าเกิดเราได้ทำเลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มจากการที่ว่าศึกษาผลไม้ให้เราไปเดินตลาดก่อนไปไปสำรวจตลาดก่อนว่าผลไม้เป็นยังไงมีอะไรบ้างมีราคาแบบไหน สิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้เราแบบทำเต็มที่ใส่ใจกับงานของตัวเองให้ใจกับมัน ก็รับผิดชอบอะไรได้หลายอย่าง ปัจจุบันก็ดูแลครอบครัวได้ ร้านผลไม้สดคุณโจนะครับตั้งอยู่ที่อาคาร Liberty Plaza ครับผมชั้น บี หนึ่ง ครับหรือว่าค้นหามาที่สำนักงานเขตวัฒนาก็ได้ครับร้านของเราเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าครับจนถึงบ่ายสองโมงตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับผมเข้ามาเลือกชมแล้วก็เลือกชิมกันได้เลยนะครับผม